อาหารที่ไม่เสียง่าย บางครั้งก็ทำให้ร่างกายเสียโดยไม่รู้ตัว สิวขึ้นง่าย ผื่นขึ้นบ่อย ลมพิษ จุกแน่นหน้าอก อาจเป็นอาการที่หลายคนเจอจากอาหารที่มีสารกันบูด สวัสดีค่ะ ฟูเองจากป่าพูดได้ วันนี้เรามีคำขอพิเศษจากแฟนรายการท่านหนึ่ง ซึ่งอยากรู้เรื่องอาหารปลอดภัย แบบที่กินได้อย่างสบายใจในหัวข้อกินดีไม่มีแพ้ บางคนแพ้ง่ายและไม่เคยรู้ว่าแพ้อะไร แต่วันนี้เรามีทางเลือกใหม่แล้วค่ะ อาหารหลายชนิดไม่ใช้สารกันบูด และยังอร่อย สดเก็บได้พอเหมาะในตู้เย็นหรือแบบสุญญากาศ ลองดูฉลากก่อนซื้อ ถ้าไม่มี e-number อย่าง E210 เบนโซเอตหรือ E220 ซัลไฟต์ก็คือดีขึ้น มองหาตรารับรอง Organic Thailand USDA Organic EU Organic หลีกเลี่ยงคำว่าปรุงแต่งรส กลิ่นสี เพราะอาจหมายถึงสารเติมแต่งหลายอย่างรวมกัน ทางเลือกใหม่มีอยู่แล้วทั้งในตลาดร้านสุขภาพและออนไลน์ เราแปะแหล่งซื้อไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ เผื่อใครอยากลองหามาติดบ้านไว้ เรื่องกินก็เหมือนเรื่องใจ ถ้าเราใส่ใจตั้งแต่ต้นทาง ร่างกายก็สบายขึ้นเองค่ะ ฟูขอฝากกดติดตามป่าพูดได้ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันทุกสัปดาห์เลย สวัสดีค่ะ